เรื่องรู้จักพี่ยาใจไหมเรื่องนี้เห็นว่าพลิก character คิมม่อนสุดๆเลย
ก็ปกติถ้าไม่ใช่นักศึกษาเนี่ยก็จะเป็นลูกผู้มีอันจะกินมาโดยตลอดนะครับ เรื่องนี้เนี่ยทางผู้ใหญ่เนี่ยก็เล็งเห็นว่าจริงๆคิมเองก็มีพื้นฐานมาจากเด็กแว้นพระประแดงอะนะครับ
อ่ะจริง
เขาไปสืบมายังไงก็ไม่รู้นะครับ ก็เลยทำให้เรื่องนี้รับบทเป็นเริ่มต้นเริ่มเรื่องเลยก็จะเป็นวินมอเตอร์ไซค์เลย อืม ก็สิ่งแรกที่เขาถามไม่ได้ถามว่า acting เก่งไหมตอนที่เลือกตัวนักแสดงแต่ถามว่าขับมอเตอร์ไซค์เก่งไหม พอผมตอบว่าเก่งก็เลยได้เล่นเป็นตัวละครตัวนี้เลยครับ
ไปทำการบ้านมาไปดูพี่วินมอเตอร์ไซค์ขับอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ ไม่ต้องดูครับเป็นอยู่แล้วครับ เพราะว่าเด็กๆตอนมสองมสามก็ขับรถแบบเป็นไรเดอร์ส่งอาหารฟาสต์ฟู้ดอะไรยี่ห้อหนึ่ง
แต่เรื่องนี้มันเป็น comedy ด้วย
มากครับ
เออแล้วน้องอ่ะตัวตัวตัวน้องเองตัวตัวป๊อปเองมันมีความเป็น comedy มากน้อย
ก็ ตัวละครมันจะเว่อร์เวอร์เหนือมนุษย์นิดนึงครับ จะมีความการ์ตูนการ์ตูนจะมีความแบบบันเทิงเริงใจครับ แล้วก็เป็นตัวละครที่ทุกคนจะได้เห็นการเลือกไปไหนเนี่ย ตัวละครตัวนี้ก็จะไปที่นั่นตลอดอะไรอย่างเงี้ยครับ เพราะว่าก็เหมือนเป็นคู่มือลูกคู่หูกับยาใจที่ไปไหนมาไหนกับยาใจตลอด
แต่เรื่องเนี้ยน้องต้องนวดด้วยไปเรียนนวดด้วยไปอะไรด้วยใช่ไหม
ใช่ครับ อย่างที่บอกไปว่าไปกับยาใจตลอด เพราะฉะนั้นยาใจไปนวดเราก็เลยไปเป็นลูกศิษย์อันดับหนึ่งของเขาด้วยอะไรอย่างเงี้ยครับ จากวินมอเตอร์ไซค์ก็โยกย้ายสำมะโนครัวไปเป็นลูกศิษย์อันดับหนึ่งของยาใจด้วย ก็ต้องเรียนนวดด้วย ซึ่ง เรื่องนี้ถึงจะเป็น super comedy นะครับ หมายถึงว่าตลกมากๆ แต่ว่าก็ยังจริงจังถึงเรื่องการนวดอย่างชัดเจน เราไปเวิร์กช็อปกันมาถึงสองครั้ง เพื่อที่จะได้รู้วิธีการกดที่ถูกต้อง ผมเคยเข้าใจว่าวิธีการนวดมันอย่างเงี้ย มาโดยตลอดแต่จริงๆว่ามันคือแบบ
ใช่ต้องเส้นเส้น
การใช้นิ้วมือเรียนรู้เกี่ยวกับเส้นอะไรอย่างเงี้ยครับ อะไรครับ
รู้จักเส้นสลับเพชรไหม
ฮะ
รู้จักเส้นสลับเพชรยัง
เส้นสลักเพชรคืออะไรอะครับ
เส้นสลับเพชรคือเส้นที่อยู่ตรงนี้คนที่นวดอ่ะคนที่นวด
อ๋อ เราอะเรียนเรียนในเชิงของการถ่ายทำเราจะไม่ได้เรียนรู้ว่าเส้นไหนชื่ออะไร แต่เรารู้ว่าแบบว่านวดขึ้นองศาไหน
เออ
นวดลงองศาไหน จุดไหนเป็นจุดเปิดลม เปิดประตูลมอะไรอย่างเงี้ยครับ
เรื่องนี้ถือว่าเป็นเรื่องเรื่องที่ท้าทายความสามารถด้านการแสดง
ก็เป็นอีกหนึ่งถ้าเกิดว่าเป็นทาง comedy อ่ะค่อนข้างจะเป็นทางถนัด
อ่า
แต่ว่าความยากของมันก็คือ เราต้องเป็นคนอีสานและต้องพูดภาษาอีสานครับ
ภาษาอีสาน
ซึ่งซึ่งซึ่งยากยากที่สุดอะไรครับ
คะ สองขา ว่าวว่าวอีสานหน่อย
อ่า เดี๋ยวนะผมหาตัวช่วยปกติเนทจะคอยช่วยผม นะ
สวัสดีสบายดีไหมอ่ะ
อ่าผมมีคำหนึ่งที่ผมพูดไปแล้วครับ เพราะว่าผมเพิ่งถ่ายไปสองคิวเอง ก็คือ ป๊าด คือเก่งแท้ ทั้งเรื่องผมพูดอยู่แค่นี้ครับหมายถึงว่าจริงๆในเรื่องพูดเยอะนะครับแต่ว่าเอ่อภาษาอีสานคือตัวละครอ่ะพูดภาษากลางครับแต่ว่าถ้าเจอคนอีสานเขาจะพูดอีสานด้วยแต่ทีนี้ตอนจังหวะถ่ายทำเรายังไม่ได้พูดภาษาอีสานแต่ในเรื่องต้องพูดเยอะแน่นอนแล้วก็ค่อยๆเรียนรู้ไปครับใช้แบบพี่ๆที่เป็นคนอีสานจริงๆอ่ะเขาเป็นคนสอนให้แล้วก็พูดเอา ยากอยู่ยากอยู่ยากอยู่
อ่ะโอเคฝากละครหน่อยเริ่มถ่ายทำแล้ว
เริ่มแฮมแล้วครับตอนนี้ผ่านไปสี่คิวแล้วนะครับก็ ลุยแล้วก็สู้มากครับกับช่วงนี้ฝุ่นเยอะด้วยก็ฝากเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยแล้วกันครับตั้งใจจะทำออกมาให้ดีที่สุดเลยกับเรื่องนี้ครับรู้จักพี่ยาใจไหมนะครับผมแล้วฝากตัวละครป๊อปด้วยนะเร็วๆนี้ได้ดูแน่ประมาณไตรมาสที่สองไตรมาสที่สามของปีนี้แน่นอนครับ